ม
โอ้พระเจ้าทำไมผมเราไม่มีแค่นี้มันจะสวยมากเลย
อันนี้ก็สวยค่ะ
อันนี้ก็สวย
ค่ะ
แต่งหน้าศพแป๊บนึง แต่งหน้าศพก่อนนะ ใครว่าฉันเป็นทอมจะต่อยแม่งให้
ให้ไปวอทอ
ใครว่าฉันเป็นทอมจะต่อยให้ เอ๊ะส่งลูกชายมาพิสูจน์เลยว่าฉันเป็นทอม น่าเกลียดเนาะพูดไปได้ยังไง
<laughs>
ส่งกระเทย ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเกิดมาอายุถึง47ได้นะ นึกว่าตัวเองตายไปตั้งนานแล้ว
อ้าว
เมื่อเช้าก็เลยคิดว่า ถ้าสมมติว่า มันเขาเรียกว่าอะไรนะคำถามเหรอคำถามปุจฉาเหรอ
อืม
ถ้าสมมุติว่า จุลายอ่ะ
อืม
จะตายอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะเป็นพรุ่งนี้จะตายอย่างเงี้ย
อืม
จุลายจะทำอะไร วันเนี้ย พรุ่งนี้ฉันจะตายแล้วจุลายจะทำอะไร
เอาเรารู้ได้ยังไงว่าตาย
สมมุตินะคะสมมุติ
เราทำอะไร
ปุจฉา
เหรอ
ใช่ค่ะเราอยากทำอะไรก่อนพรุ่งนี้ชีวิตฉันจะไม่มีแล้วอ่ะชีวิตฉันจะสูญสิ้นแล้วอ่ะ จะทำอะไร
คิดไม่ออก
สมมุติอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริง
รู้ รู้แล้ว
ถ้าพระพึ่งเนาะ
เอาไปทำอะไร
พระพึ่งเหรอพระพึ่งจะขายนมถ้วย
ตลกเรา
อยากขายขนมถ้วยดีๆไม่จะทำให้มันมีความสุข แต่ถ้ามันจะมีทุกข์ก็ไม่เสียใจเพราะว่า ชีวิตของคนเรามันก็เป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวมันก็สุขทุกข์เดี๋ยวมันก็สุข เหมือนตอนที่ยายจะตายอ่ะป้าก็ลืมบอกนะที่ยายพุทโธทั้งที่เจ๊อ้อยกับเจ๊ขาวก็บอกแล้วนะว่า ถ้ายายจะตายอ่ะวินาทีที่ยายจะหมดลมหายใจอ่ะให้บอกยายว่าพุทโธพุทโธนะ พอยายจะตายจริงๆก็เพิ่งลืมให้ยายมุดพุทโธอ่ะแต่ป้าเพิ่งบอกกับยายว่า
ปิดปอไว้นี่นึงแล้วก็ไม่เท่ากันแล้วก็ไม่สวยนะคะ
ทีหลังพูดสั้นๆว่าหุบปากก็พอ
<laughs>
<laughs> กูพูดแล้วว่ามึงจะต้องพูดคำนี้ กูพูดเรื่องหน้ามึงแล้วว่าแต่งหน้าศพ
เป็น
กูเลยถามจุลายว่า ถ้าเราจะตายวันพรุ่งนี้จะทำอะไรไอ้ลูกมึงจะทำอะไรถ้าพรุ่งนี้มึงจะตาย
ไม่ทำอะไรเลยไม่หายใจ
วันนี้มึงจะทำอะไร ฮะ
ไม่หายใจ
พรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้
ก็พรุ่งนี้ก็ไม่หายใจไง
มึงไม่เข้าใจคำถาม ไม่รู้จักกินปลาดำ
<laughs>
สวยดี ละลายเหรอ ใครว่าฉันเป็นทอมจะต่อยให้
ตัวช่วยเอาอย่างนี้
นึกภาพไม่ออก ว่า จ้องตากับผู้หญิงด้วยกันมันจะรู้สึกยังไงวะ ป้าไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยจ้องตากับจุไล
อืม
หรือว่าป้าไม่ได้เป็นทอมเหรอ
ไม่รู้
ป้าไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยจ้องตากับจุไลไม่รู้สึก เสน่หาไม่รู้สึกรักอ่ะเฉยๆ
ยิ่งกว่านาตาลีอีกเต็นนะ
ไม่อ่ะสวยเหรอ
ไม่ใช่
ดื้อเหรอ
มือยืนอะไรอ่ะ
มึนเหรอ ยุกยิกยุกยิกเหรอ
อืม
อ๋อโอเคโอเคเธอบอกฉันอย่างเดียวว่าหุบปาก แต่งเกาหลีนะ
รู้แล้วเกาหลี เอาเกาหลีแบบไหนบอกมาเลย
แต่งเหมือนไม่แต่งอ่ะ ยากนะโจทย์นี้
แต่มันไม่แต่บำบาใช่ไหม
Yeah. สวยหรือยังคะทุกคน
สวยไหนเอ้ยสวยไหนสีไหนคะ
ไม่ตัดสินใจสิเอาให้มันเข้ากับชุดหรือยังไงก็ได้อะตัดสินใจเลยเพราะเราไม่ค่อยรู้เรื่อง
สีนี้ สีนี้ หลับตา
ความสวยความงาม
อันนี้เป็นอะไรอะเป็นรอย
ไหน ก็ไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยดื้อนี่มีดตกใส่มีดที่เหมือนที่เราสับอันนั้นอะสับไม้อะ
ไม่ได้เดียว อืม
เขา รู้จักตอไม้ไหมที่เขาตัดไม้ไปแล้วแล้วมันมีตออ่ะ
ไม่จะ
แล้วก็เอามีด
กระตาไว้
ไปนั่นไว้แล้วพี่จับพี่จะเล่นมีด
อืม
แล้วยายไม่ให้เล่น
อืม
เจ๊ขาวก็ไม่ให้เล่น
ก็เล่น
แต่ด้วยความน่ารักของเราเราก็เลยไปยื้อ ตัวเล็กกว่านั้นไงตอมันสูงใช่ไหมไปยื้อจะเอามีดตกใส่หน้าเลย
ค่ะ อืม
เนี่ย เห็นป่ะเห็นรอยป่ะเออมีดตกใส่ดั้งมันเลยไม่โด่งไง
เฮ้เฮ้
เกี่ยวกันไหม มันตกใจจมูกมันตกใจมันเลยไม่โต ตรงนี้จำไม่ได้ว่าอะไรแต่รู้ว่า ตอนเป็นเด็กซน ต้องก้มขนาดนี้เลยเหรอพี่เห็นเขาแต่งหน้าอย่างเงี้ยพี่เห็นเขาแต่งหน้าทำอย่างนี้กัน
ก็ไม่นี่ ไม่เยอะเลยไม่สู้ไม่ซื้อเลยขี้เกียจลุก
อ๋อ โอเคโอเค เราจะก้มไปหาคุณ มือก็สากสากยังกล้ามาถูแก้มกูเนาะ แล้วให้ผู้ชมดูซิดูมือมันสากแค่ไหน ไหนลองทำอย่างนี้ให้เขาดูซิ ดูดิดูอันนี้มือป้าพึ่งอันนั้นมือจุลายสิโอ้โหโคตรจะสากเลยอ่ะ มือเหมือนมือผู้ชายอ่ะ
โอ้ยน้อง
ขนาด จับแก้มเนี่ยจุลายลองอ่ะป้าลองจับแก้มหนูสิอ่ะหนูจับแก้มตัวเองสิ
รู้ รู้แล้วรู้แล้ว
มือสากมากเลยอ่ะ
ไม่มีพ่อไม่ได้อยู่อะไรอยู่
ไม่นิ่มอ่ะ
ก็ทำงานกันน่ะ
ไม่แน่
พูดคำเดียวกูปาก
จะแน่แน่
พ่อไม่นี่เลยแบบจะมีทำ
นี่ลองจับลองจับนี่ก็ได้อ่ะลองจับดูสิ
รู้แล้วเขาก็รู้มืออยู่ไรอะเหมือนมือผู้ชาย
อ่ะให้เขาดูหน่อยสิดูมือมันอันนี้ดูมือเราเห็นไหมต่างกันค่ะ
ทำงานตลอด
มือตำส้มตำ หลับตาไหมไอชโด
ดูเขาบอกดูจิ้งจก
จิ้งจกตอกตอกตอกจิ้งจกขี่ไส้ตา
จิ้งจก จ้าเกะค่ะแป๊บนึงนะคะกำลังเกะค่ะ
กลับมาแขกกลับมาติดได้
ตาบอกกูเห็นแล้ว
เอาหาเองดูไปเก็บนั่งก็
ทำไม่เป็น ไปก่อน
สวยที่
แต่งให้ทุกวันได้ไหมตายหากูมีผัวแน่ๆเลยวันเนี้ย
ไม่เว้ย
ตายหาผู้ชายเห็นความงามของฉันมีผัววันนี้แน่ๆเลย ในวัย49 ปี ทำไม่เป็นอ่ะไม่เคยทำไง เฮ้ยเขาควรจะอย่างนี้ไหม <laughs> ทำไงอ่ะ พี่กายแต่งหน้าไม่เป็นเนี่ยให้เขาแต่งให้ หนูไปตัดผมมาใหม่สวยไหม สวย <laughs> พี่ไก่ดูใกล้ๆเลยเห็นไหม เนี่ยถังน้ำแข็งบ้านยายขาวหล่นใส่หน้าหนูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ยังลอยอยู่เลยเนี่ยหนูเจ็บ เนี่ยเขียวๆเลยอ่ะ
เอาละค่ะขอบคุณค่ะได้ยัง ถึงไหนแล้วสวยยัง
ไม่
สวยแล้ว
ได้หรือยังอันเนี้ยทำจริงเหรอ
ได้แล้ว ได้แล้ว
จริง ทำเองนะเมื่อกี้เนี่ย
เอานิดนึง ยังไม่สว่าง
แต่งไม่เป็นเสือกเถียงช่างอีก เอาพูดไม่พอออกสื่อตายหาเลยกู
สวยนะคะ
ได้ไหมเอาใต้ตาใต้ตามีไหมใต้ตา
แต่ตามีเอาสีไหน
ใต้ตา ใต้ตาอันนี้ดีไหมหรือยังไง
เดี๋ยว อย่าไปเกาหลีไม่ใช่เหรอ
อ่ะได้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 ใต้ตาใต้ตามา แจม
ตอนนี้เป็นเกาหลีแล้วนะคะ
เป็นเกาหลีนะหน้าตาเกาหลีแต่อยากมีผัวฝรั่ง ไม่อะไม่เอาแล้วอะ
หน้าโซเต็มหน้าโซ
ไม่เอาแล้วคนไทยอะเกาหลีก็ไม่เอาแล้ว
อย่าไปอะไรฝรั่งเหรอ
อยากมีไอ้เหี้ยตากู
ดู
อุ้ยพูดไม่เพอ ตาฉัน
อย่าทำอะไรนะ
เดี๋ยวเอ้ยมึงรู้ไหมนี่อ้าวมึงอีกแล้วพูดไม่เพอแกรู้ไหมไลฟ์ฉันเนี่ยไปทั่วโลกนะประธานาธิบดีโจไบเดนยังดูเลยไลฟ์ฉันเนี่ย
สวยไหม ชอบไหม
อ่าฮะ
ชอบไหมคะ ชอบไหมอ่ะ
อ้าว ตาแดงแดงจะไว้ใจได้โอ้โหเหมือนเปาะเหมือนกระสือไหม
เหมือนเกาหลี
อ้าวเกาหลีเหรอเกาหลีอ่า
เหมือนเกาหลี เอามีอะไรสีเอาอะไร เอานี่ก็สวยนะป่ะ แต่ว่าทาบางๆนะ อ่ะ
นี่เกาหลีแล้ว
เอาเลือกเอาสีอันไหน
โอ้ว้าว
เอาเลย เอาแต่ว่าทาบางๆ
มีขอบปากไหม
หืมไม่มีไม่มี
นี่อะไรคะเนี่ยอันนี้ทาอะไรคะ
ปาก
อ้าวจริงเหรอ เออเยี่ยมทำงานเป็นเราเนี่ย เฮ้ย
นั่นแหละทำใช้มือ
มัน
ใช้มือเร็วแล้วก็ให้ ไม่ผ่า
สวยเถอะพี่ไม่ผ่านเหรอ
ไม่เอาให้เต็มไงเอาเต็มเร็วอย่าไม่ให้
อืมลิปด้านเหรอ
ค่ะ ฮะ
มาเด้อ
อันนี้ไว้ข้างในอันนี้
ไว้ข้างใน
ใช้ปากใช้มือใช้มือ
โอ้บูตินก็ดูนะไลฟ์ฉันเนี่ยไม่ได้ดูแต่โจไบเดนคนเดียว
ใช้มือ
ทำไมอ่ะทำไง
ข้างในอันนี้ ไปเกาหลีใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะ
สีสวยไหม
อืม
นั่นแหละ
ข้างล่างอย่างเดียวเหรอข้างบนไม่ต้องเหรอ
เอาเท่ากันในข้างนี้ในข้างในแล้วก็ทำอันนี้ ทำอันนี้ด้วย อันนี้
สวยสยอง
หน้าอก
ฮะเดี๋ยวอันนี้หน่อยนะ
อันนี้สี เหมือนของปุยอ่ะ
ကိုတော်ခါဆာကပိုကြီးရောလောက်ပြောပလိုင်းဝလေးပြ
ใช่เขาก็บอกเลย ฮะ
ได้ไหม
อืม เป็ดเป้ไหมใส่เป้ไหม มาว่าละ
เอาช่างมาถามคน
ไม่พอเพราะเลย
ไม่เป็น
จีเลีย
เอาอีกสิไม่รู้
เข้าใจเลีย
เอาเลยแต่งเลย
ไปขอด้วยแล้ว เขาแต่น้ำ
เออเนี่ยไม่รู้อยู่ๆก็เป็นแผลป้าเหมือนหมาเลยอ่ะเคยเห็นหมาที่มันคางไหมที่คางมันเป็นมีปานอ่ะ
เอาสวยแล้วไป
เขาบอกว่า หมานะถ้าคางมันเป็นสีดำๆอย่างเงี้ย หมาหรือแมวก็ช่างให้เลี้ยง
น่ะเหรอ
มันทำเงินให้มันมีโชคแต่ฉันดูสิ คางเป็นแบบเนี้ยขนมถ้วยขายไม่เห็นดีเลยลูกค้าก็ไม่ค่อยกิน
กระจกอยู่ไหน มาว่าเรา
เกาหลีมากเลย
ไม่การข้างนอกเนี่ยกล้องไม่นะเอามาบานนี่น่ะเลย อันนี้เลย เอามามิคุยของซาเราซอนอ่ะดูสิ
ลุก
แล้วอุ้ยห
เสร็จแล้วก็ลุก
มดเวลาแล้ว
มาเวลา
สวยไหมคะทุกคน ยังเห็นอยู่เลยเนี่ย ถังน้ำแข็งตกใส่